บทเรียนที่สาม ไพ่ขยาย ตอนไพ่ขยายนะอ่าโอเค การเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอืมอ่ะ ไพ่พ่อยมขึ้น เปลี่ยนแปลงข่าวลืออ่ามาดูซิข่าวลือ ข่าวลือคืออะไร <laughs> ข่าวลือ ข่าวลือคือคุณเป็นคน นี่ค่ะข่าวลือของคุณก็คือ คุณเป็นคนที่แบบว่า ชอบสังสรรค์ปาร์ตี้เฮฮา อืม คุณเป็นคนที่ชอบสนุก คุณก็เลย อืม เดี๋ยวมาดูก่อน ดูใบหนึ่ง บุคคลนี้น่าจะเป็นมือที่สามมากกว่า อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงสักครู่ โทษทีโทษทีเราดูผิด <laughs> เดี๋ยวสั่น โอเค ก็ อาการเปลี่ยนแปลงรู้แล้วว่าว่าใคร อ่ะ สรุปแล้วเป็นพลังงานของมือที่สาม ก็คือบุคคลนี้เขาก็สิ่งที่เขามีใช่ไหม ที่เขามีมาทั้งชีวิตเลยนะ ก็คือความขาดแคลน ที่เขามี กินไม่เต็มอิ่ม ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย กับชีวิต คือขาดแคลนมาก และ สิ่งที่ เขาต้องการก็คือ ความสำเร็จ กับสิ่งที่เขาทำอยู่ ก็คือทำคุณไสยมนต์ดำเนี่ย อันนี้ก็ตีไปได้ว่าเป็นคุณไสยไง คือจะแย่งชิงใช่ปะ สำเร็จไหม สำเร็จ นี่ไง สำเร็จ และสิ่งที่เขาต้องการปรารถนาที่จะได้มา ก็ได้ไง ก็ได้ทั้งผู้ชาย ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งความสุข อืม แต่ก็ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณได้ผู้ชายหน้าหม้อไป อืม เบอร์อะไรคะ เออ ดูแลกันให้ดีนะ ก็ไม่เป็นไร หม้อมันมีเยอะค่ะ ไม่ได้มีแค่หม้อเดียว ใช่ไหม ก็วันนี้ก็อาจจะ ไม่แน่นะ บางทีอ่ะ คุณคิดว่า คุณไสยของคุณเจ๋งใช่ปะ ไม่แน่ อาจจะมี อ่า วัยรุ่นสะเทือนวงการเข้ามา คุณไสยมนต์ดำก็อาจจะแรงกว่าคุณก็ได้ในอนาคต และนี่ก็จะเป็นกรรมที่จะสะท้อนย้อนกลับไปหาคุณนะคะ มือที่สาม ทำอย่างไร จิตใจคุณ สกปรกซกมกอย่างไร กับการความคิดตันกระของคุณ ในหัวสมอง อันเน่า น่าขยะแขยงของคุณ สิ่งเหล่านี้ก็จะบังเกิดให้ผู้คนคิดสิ่งนี้ จะทำให้เกิดขึ้นกับคุณในอนาคตเหมือนกัน สิ่งนี้ก็คือ มาจาก สิ่งที่คุณกระทำ นั่นเอง ก็ เตรียมรับมือ ให้ได้นะครับ เมื่อกรรมสะท้อนย้อนกลับ นะครับ มือที่สาม แล้วก็ ไอ้นาโมด้วย พูดความจริงอ่ะทำไมอ่ะ ทำไม ผู้ชายชอบผู้หญิงพูดไม่เพราะทำไมคะท่าน ผู้หญิงพูดไม่เพราะก็คือเป็นคนดีค่ะ เป็นแค่พูดไม่เพราะ แล้วก็เป็นคนตรง สวยค่ะ แต่ว่าเป็นคนชอบพูดตรงๆแค่นั้นเอง <sighs> ค่ะ